สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ครับของผมกันอีกเช่นเคยเป็นประจำทุกๆวันครับ วันนี้ ก่อนที่มาวิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าเชียร์น่าลุ้นกันหนึ่งคู่ครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าครับให้ไว้หนึ่งคู่ครับมาตามคาดริเยก้านะถล่มทลายเลยสดชื่นหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก่อนที่จะมาวิเคราะห์กันครับท่านใดดูตรงนี้แล้วนะครับดูคลิปแล้วอยากจะเข้าร่วมครอบครัวบ้านสีเขียวของผมเองนั้นทางเข้าอยู่ตรงหน้าโปรไฟล์ครับรหัสเจ็ดตัวครับหรือช่องทางอื่นๆใดๆครับและทางเข้าจะอยู่ตรงใต้คอมเมนต์รวมไปถึงโปรไฟล์หรือไม่ก็ตรงปกคลิปครับสามารถที่จะ ดูได้เลยนะครับทางเข้าตรงนั้นครับเข้า บ้านสีเขียวครอบครัวได้ฟรีไม่มีเงื่อนไขไม่มีว่าต้องเฮ้ยสมัครอะไรตรงนี้ร้อยสองร้อยสามร้อยไม่มีนะตรงนี้ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวนะครับไม่นั้นก็จะโอเคครับเยอะแยะมากมายครับมีให้ดูกันเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตลาดสดสูงแรกไม่มาย้ำหลังนั้นก็ต้องบอกว่าโอ้โหนะครับค่ำคืนที่ผ่านมา สิบเจ็ด สิบแปด คู่ครับมากันแบบ สิบสอง สิบสาม คู่เป็นอย่างต่ำพลาดไม่ถึง สามสี่ ตัวนะครับก็บวกลบคูณหารแล้วหวานเจี๊ยบสดชื่นกันอีกเช่นเดิมเป็นประจำแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเพิ่มเติมนะครับอยากได้อะไรที่เยอะไม่มาเยอะแยะมากมายมากกว่านี้ก็สามารถที่จะ ดูได้ในบ้านสีเขียวนะครับผมเองก็โน้ตไว้ในบ้านสีเขียวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นแบบนั้นโอเคนะครับวันนี้ครับพาวิเคราะห์มาวิเคราะห์มาพูดคุยฟุตบอลที่น่าเชียร์กันหนึ่งคู่เลยดีกว่าครับคงจะหลีกหนีไม่พ้นครับในรอบตีสองตรงครับในรายการศึกฟุตบอลครับของวันจันทร์เนี่ยจันทร์ที่ห้าสิงหาครับศึกฟุตบอลโอลิมปิกชายครับรอบรองชนะเลิศนะครับในคู่รอบตีสองเนี่ยในคู่ของฝรั่งเศสเจ้าภาพครับอยู่ยี่สิบสามปีนะครับ พบกับทางด้านของอียิปต์อยู่ยี่สิบสามปีครับคู่นี้คิกออฟตีสองตรงนะครับมาดูผลงานครับฝรั่งเศสอยู่ยี่สิบสามนะครับก็ต้องบอกว่านะครับสามเกมล่าสุดเก็บชัยได้ผลงานยอดเยี่ยมมากๆครับเก้าคะแนนเต็มจากสามเกมล่าสุดนะครับโดยนัดล่าสุดนั้นก็ทำเซอร์ไพรส์มากๆครับทุบทางด้านของฟ้าขาวอาร์เจนตินาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทุบฟ้าขาวอาร์เจนตินาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ในโอกาสในเกมนั้นนะครับ ในเกมนั้นนะครับรูปเกมก็ต้องบอกว่ายิงประตูได้นะครับตอนนั้นก็คือได้สิบครั้งเข้ากรอบสองนะครับก็ยังยิงได้สิบครั้งเข้ากรอบสองครองบอลแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับแต่ก็สามารถชนะมาได้นะครับแล้วก็บุกเข้ากรอบอันตราย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ทำได้มาหนึ่งลูกครับพลิกชนะอาร์เจนตินาไปได้ก็ทำเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้ครับสภาพความร้อนความพร้อมนะครับของทางด้านทีมชาติฝรั่งเศสอยู่ยี่สิบสามปีนะครับก็ไมเคิลโอริเซ่ครับอเล็กซานเดอร์รากาเซตและก็รวมไปถึงฟิลิปมาเตต้านั้นอยู่กันครบครับครบเซตครับตัวสำคัญสำคัญหลักๆนะครับนี่คือทางด้านฝรั่งเศสอยู่ยี่สิบสามปีครับร้อนแรงจริงๆนะครับขยับไปดูทางฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างครับอียิปต์อยู่ยี่สิบสามปีก็ต้องบอกว่าก็น่า น่าสนใจครับนะครับสามเกมล่าสุดนะครับเสมอหนึ่งชนะสองครับนัดล่าสุดนั้นสะดุดเสมอปารากวัยไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแต่ก็ผ่านเข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศจนได้นะครับของอียิปต์อยู่ยี่สิบสามปีนะครับ ในสภาพนะครับใน ผลงานเกมในวันนั้นก็ต้องบอกว่าครับมีโอกาสยิง สิบสอง ครั้งเข้ากรอบ ห้า นะ เข้ากรอบเพียงแค่ ห้า เองนะครับ แล้วก็มา หนึ่ง ประตูนะครับ ของบอล ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของบอลดีกว่าครับ รูปเกมดีกว่าคู่ต่อสู้ครับ และบุกถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บุกเข้ากรอบเขตอันตรายคู่ต่อสู้ไปแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สภาพความพร้อมทางด้านของนะครับอียิปต์อายุ ยี่สิบสาม ปีก็แน่นอนครับ สามภาษาแนวรุกทางด้านของนะครับอาเมดซาเยดครับ โอซามาไฟซานและอิบราฮิมอาเดลนะครับ สามภาษาแนวรุกก็แน่นอนครับ อยู่กันครบแมตช์นี้เป็นแมตช์สำคัญครับ ใครชนะก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ เหรียญทองในกีฬาโอลิมปิกทันทีนะครับ คู่นี้นะครับหลายเหลี่ยมหลายมุมครับ ตลาดต่างประเทศเขามองว่าให้เจ้าภาพครับอย่างแน่นอนครับ ฝรั่งเศสอยู่ ยี่สิบสาม ปีนั้นค่อนข้างแข็งแกร่งเหลือเกินครับ เก็บ เก้า แต้มเต็มจาก สาม เกมล่าสุดเนี่ยนะครับ ฝรั่งเศสอยู่ ยี่สิบสาม ปีครับ สื่อเขามองว่าดูดีกว่าที่ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองห้า วันนี้นะครับ ด้วยโอ้โห ผมเองครับก็มองว่าด้วยจากกำลังใจที่โค่นทางด้านฟ้าขาวได้รวมไปถึงนะครับ และสภาพในเรื่องเสียงเชียร์ในการเป็นเจ้าภาพอีกยังมองว่านะครับ ลูกแรกมีแน่ลุ้นแค่เม็ดสองครับ ไม่น่ามีปัญหาสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ยังมั่นใจครับแบบนี้ ให้มองไปที่ทางด้านของเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสอยู่ ยี่สิบสาม ปีครับ มองไปที่เจ้าภาพ ฝรั่งเศสอยู่ ยี่สิบสาม ปีค่ำคืนนี้ได้เฮแน่นอนครับ ก่อนจากการวันนี้ครับ อย่าลืมครับ เข้าร่วมบ้านสีเขียวของ ของผมเองนะครับ ก็ ตรงทางเข้าใต้คอมเมนต์หรือตรงโปรไฟล์นะครับ ก็เป็นแบบนั้นก่อนจากการวันนี้ครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขเชียร์บอลสนุกสุขสันต์นะครับ มีความสุขเฮงๆปังๆทุกผู้ทุกคน สวัสดีครับ